สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พอกันในช่วงนี้เที่ยง ทีมงานสาวน้อยมีหมอนวดประจำวงครับพี่น้องครับ เบิ่งกานชัยพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังนวดอยู่เพราะว่าถ่ายคลิปหลายนักคลิปจนเป็นเอ็นครับพี่น้องครับ หมอนวดบีบไปกานชัยกับเบไปนำครับพี่น้องครับขี้ยอขนาดเลย
ทั้งอันทั้งเจ็บทั้งมีแห้ง
<laughs>
เจ็บทั้งมีแห้ง
เอา ไฟคือบ่เข้า
นี่บ่ อันเขานี่เป็นเด้
มันก็มีสีของมันบ่
นี่เด้แดงๆหินๆ
ครับ
ที่ทางใต้นี่
โอ้ มันรีอยู่นี่
มันเรียนนี่ มีแม่มีแม่ โอ้นี่บ่ เฮ็ดดีเว้ย มื้อนี้แดดคักพี่น้องแดดแดด แฮ่งสวยแฮ่งแดด
เนาะ
แดดจนตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำมับ
ถ้าสาวหนาว
หลายๆมื้อมานี่ แต่ดึกมาหนาวครับพี่น้องครับอากาศหนาว ดึกมาอากาศหนาว ลม พัด วีวีนี่บอนวีวีได้วือวือเด้ อันวีนี่มันคอยผมมันต้องวือวือ ลมพัดวือวือเลยมันจะ จนมุ้งปลิวพี่น้องกลางมุ้งไว้จนปลิว
เอาคือว่านอนรีสอร์ท
พออ้วนแล้วนอนดีจนมุ้งปลิว
อ๋อ
ฟังให้มันจบกันนะ
ปานน่ะว่าพ่อพญาไปนอนรีสอร์ทคือว่ามุงผิว
ผู้เพิ่นนอนเพิ่นเว้าสู่ฟัง <laughs>
อ๋อ
จนมุ้งปลิวครับพี่น้อง ซ้ำบ่กลางมุ้งหรือยุงเข้ากัดว่าซั่นซั่น
ผู้ใด
น้องอ้ำพัชราภาชัยเชื่อ โอ้ น้องอ้ำมันก็ข้อแหล่เนาะน้องอ้ำมัน บีบเอ็นนี่มีจักท่าแม่หลายท่าบ่
32ค่ะ
32ท่าขึ้นครับพอพญาฟ้อนลำครับพี่น้องครับ
โอ้
นี่เป็นท่าคือกันโอ้32ท่าคือกัน
32ค่ะ
มี32ท่าคือกันครับ ท่าบีบเอ็นมีฮอดท่าสร้างสีกไม้เด้พี่น้อง สังเกตเบิ่งมีตัว
ปานนั้นบ่
มาเติมตังค์หน่อย
ท่าสร้างสีกไม้ก็มี ท่าสร้างสีกไม้มีท่ากวงเหลียวหลังก็มี โอ้มีหลายท่า เดี๋ยวกานชัยก็เจอพี่น้อง
แม่นบ่
ห้องอินอินแล้วบัดนี้
ว้าย อย่าแทกปานนั้นได้แม่
ค่ากระท่อมคนละ200ค่านวด
โอ้โห
เอาคือสิเก็บซ้ำซ้อนแท้
โอ้ย
อันนี้เขาก็ว่าของเขาเซาจ่ายค่าเซาไปแล้วได้
จำ
สรุปแล้วของไผสัตว์กระท่อมนี่
ท่อมจองไว้แต่ว่า
เอ้พ่อพญา
จองไว้เอาแล้วโอนให้พ่อพญาแล้ว
พ่อพญาเขามาเก็บอีกสั่น
โอนให้พ่อเอา
ตกลงจ่ายนำไผนี่
โอนให้ผู้ใดก็แล้วผู้นั้นตัวน่ะ
เอาโฉนดมามึงดู
เดี๋ยวไปหาการไปบ้าง
เออ
แม่เขาบอกว่าไม่ให้จอง
แม่
เพราะว่าน้องว่ารอบสองเพราะว่ารอบสองคำ
ป้า
จองอยู่แต่ว่าบ่ให้เงินเนาะ
หลายเจ้าตัวนี่ หลายเจ้ามันบ่นี่
ก็คือกันล่ะคือ
โอ้ยแห้งหลาย
เดี๋ยวจะแจ้งขึ้นมาปกติสังกะสีเราก็ก่อน
แล้วหลวงพ่อนอนเล่นอยู่นี่เห็นหมอลำมาเราก็ลุกหนีเนาะ
บ่
เอาจานมาปูเลยว่าเราลุกหนี
โอ้แห้ง
นี่เคิ้นว่าท่าสร้างสีกไม้ครับพี่น้องครับ
มันตึงคัก
นี่แหละท่าสร้างสีกไม้
อยากเมื่อบานอยู่เด้ แต่ว่ามันจะไปเฮ็ดเพราะว่าสิหาย
ปาด
ลมหนาวคิดถึงอ้าย
นี่ท่าหักขาเขียดครับพี่น้องครับ มีหลายท่าดิ
แห้งคักเนาะ
แม่น ท่าหักขาเขียด หันเอ็นตึงข้างในห้องอากๆพุ่นน่ะ น้องอ้ำยังคือข้อแหล่เนาะน้องอ้ำนี่เนาะ งงเด้ ยังคือข้อแหล่เนาะน้องอ้ำนี่เนาะ <laughs> จังไม่เป็นผู้มีเจ้าของเนาะ ถ้าสร้างสีกไม่ผ่านไปแล้วถ้าหักขาเขียดกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้อง นั่น ลองมากันสิ จังน้อยเขาออกเสียงไหม ข้างอินอินแหละ
แล้วราคาหนึ่งโอ้
หักไปแล้วขาหนึ่งครับพี่น้องครับ ฟ้อนได้บ่น้อบัดนี้นะถือหักไปแล้ว
ปวดกินยาแก้ปวดเด้อ
บ่ปวดดอก
มันระบมมือมันต้องกินยา
หมอเอ็นผู้หนึ่งอยู่บ้าน หันเฮาว่าถือตัวได้แห้งเน้นลง <laughs> ถือตัวได้แห้งเน้นลงถือตัวได้แห้งเน้นลงโอ้ยคนเจ็บมันสิตาย <laughs> มันสิอดได้ติของมันเข่งเนาะ ว่าถือตัวได้แห้งเน้นลงนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะบัดนี้ไว้
เศร้ามาบัด
โอ้มันเจ็บตัว เจ็บห้อยมือตัว
บ่เศร้า เศร้าเจ็บบ่
ก็รถบ่ไล่มาซะก่อนไล่มาตั้งแต่ เริ่มต้นของเส้นมัน
บ๊ายบายไปหาถ่ายคลิปเลย
เอาอีกจัก้
โอ เจ็บได้ไหม
นั่น
เลือดมันสิออกเด้
อันนี้ท่าหยังเนาะนี่ ก็สิไล่เส้นไล่เอ็นมาจนฮอดฝ่าตีนฮอดนิ้วตีนเลยครับพี่น้องครับ
ใครมีเสียงมาก
เพราะว่าเส้นมันสิยาวลงมาฮอดฝ่าตีน ขอกราบประทานอภัยเว้าคำหยาบพี่น้องแต่ว่าภาษาอีสาน ว่าจังซั่นครับ ภาษาอีสานภาษาคนลาว บ้านเฮาเว้ากันจังซี่ ฮอดฝ่าตีนฮอดกลางตีนครับพี่น้องครับ <coughs> ก็สิไล่ขึ้นไปครับไล่ลงต่ำสุดไล่ขึ้นสุด ต่อไปก็สิหักนิ้วหักหยังไปพี่น้อง
นี่ เรียกกัน
หักนิ้ว เพราะ เอ็นนี่มันสิไปสู่หม้องสู่บ่อน
สวัสดีครับ
ให้แม่นุ่ยนั่งอยู่ล่ะ
พี่แท็กมาแล้วบ่
เออครับผม ตอนนี้ผมคุยกับคุณดาโจ๊บเดียวก็มาฝากเรา
ยังน่ะ
โอ
โอ้ฝากแม่นุ่ยได้เลย
้ FC
เออฝากแม่บุญน่ะ
เออเราบอกมาฝาก
แม่บุญ
FC เอากบมาฝาก
ฝากกบไปให้หัวหน้า
ให้บอสโจนะครับกบเป็นๆกบสดๆเลยครับ
พอดีผมก็ได้กลับมาเนี่ย
บ้านอยู่ไกลบ่
มันตึม
บ่
อ๋อ
มาบ่โมงแรง
มันตึม3 กิโล4 กิโล
อ่า
โอ้กบหลายที่บ้านเฮา
โอ้ไอเลี่ยงครับผมเลี่ยง
อ๋อนี่กบเลี้ยงเลย
สวนอยู่ใกล้ๆอยู่แค่3 โล
เป็นกบเลี้ยง
ไอ้โบ๊ท หัวหน้าผมบอกมาฝากไว้ก็ไม่นุ่ย
กบเจ้าของเขาเจ้าหั่นล่ะ
เพราะว่าปี55ผมอะเอาสาวหน่อยมาเหรียญงานบุญหัวมันใหญ่เป็นคืน
อ๋อ
มานี้ แต่ของสงกรานต์มั่งแต่คุณก็นี่กันมาตะบุญเลย ไม่ถามว่ากินกับว่าเดียวล่ะเป็ดไม่แต่ว่าเงียบเลยว่าดีเอากลับไปขายของเงินร่องคือบ้านของร่อง
มานี่ก็บ่ได้มาเตี้ยมื้อแลง
เบิ้งมันไก่
<laughs>
เบิ้งเจ้าบันตึ้งที่มาหลายอยู่
บ่
เพราะว่าเขาที่บวชเอามาล่ำบุญมั่นสาวหน่อย
อ๋อ
คิวมันบ่ตรงกัน
เออ
มันก็คิว
เท่าใดยังบัดนี้
ได้หนึ่งคิวอะ
ให้ จัดงานให้หมอลำมาหามื้อให้มันจั่งสิได้
ไอ้ บันตึ้มมันเป็นแน่นี่คือไอ้กำหนดมือหมอลำมันต้อง
เนาะ
เออ
เสาร์ที่3ของเดือนมกรา
ก็ยาก
มันก็เลยยาก
ยาก
อ๋อ
วงนั้นก็บ่ว่าง
พอผมคุยกับเติ้ลไอ้ช่วงโควิดเราเติ้ลบอกเอาพี่วีไอ้ ตกลงที่ประชุมเมื่อไหร่เดี๋ยวสิเลื่อนงานให้เพราะว่าช่วงโควิดงานไอ้คิวงานมันสิ
มันเป็น
แม่นอยู่
ยกเลิกเลย
เลยว่าโอ๊ยคุยกันผ่าเลย ตอนนี้ปีหน้าเดียวสาวน้อย
ปีหน้าติ
สาวน้อยเดียวสาวน้อยอย่างไรสาวน้อยเซ็นสัญญา22มกราคม65เซ็นสัญญาไปแล้วก็บ่ได้อีก
เออ
ก็บ่ถามว่าปี
โอ้โห
66
โอ้โหอยู่ยืนบ่เนาะ
โอ้
อยู่เด้อเจ้าเด้อ
ว่าสิ ว่าสิยืนบ่ล่ะ
สิได้อยู่
ฮอด6 6 6 เขาเจ้าฮอด6
ฮอด66 บ่น้อ
7ก็มีมื้อน่ะ
แม่นอยู่ก็เบิ่งก็เบิ่งทุกมื้อก็เบิ่ง
ก็เลยว่าโอ้ยสิยืนฮอด6
เบิ่งพ่อพญา
7บ่เนาะ
อืม
คนมักเสียงอยู่
ก็เบิ่งของไอ้กานชัยเบิ่งของพ่อพญาก็เบิ่งทุกมื้อ
เอ้
อิหยังเกาะ
คนมักเสียง
อืม
เสียงแบบแก่นแบบ ดัง
เสียงดังเนาะข้อย
ดังเสียงชัด
เอาเสียงดังไว้ก่อน
เสียงอะไรนะ
เว้าคือกัน ต้องเว้าชัดเจน
เนี่ย
แต่ละคำต้องชัดเจน
เอ้ยที่แรกว่าสิมาแต่เช้า
บ่
ว่าสิมาหาแต่เช้าแล้วว่าสิซื้อลาบเป็ดมาสู่กิน
โอ้ มาฮอดจักโมงข้อยรับเป็นหมู่แล้วเมื่อกี้
อืม
เออข้อยเห็นอยู่เจ้า
เพราะว่ามันบ่ทันเป็นหมู่
ตั้งแต่เจ้าทายอยู่โรงเรียนก็เห็นเพราะมัน
บ่
นี่ตอนเริ่มนี้กำลังสิหักขาเขียดอีกขาหนึ่งพี่น้อง
แจ้งเตือนมาตั้งแต่ พอสิพาไปลงไปเล่นสวนเพราะอยู่สวนปลูกองุ่น
ขา
อ๋อ
ปลูกหยังก็
คือดีแท้
ปลูกองุ่น
ปลูกองุ่น โอ้ปลูกยากบ่นี่
มันเป็นบ่ปลูกแถวบ้านเรานี่
เป็ดแล้วเนาะขายจนว่า
โอ
โอ้
ก็ป้ลูกมาตั้งแต่ปี41 มีปลูกอ้งุ่นมีปลูกลำไย
โอ เดี๋ยวนี้ก็63สิเข้า64แล้วหลายปีแล้วตัวนี้
มัน
เมื่อยล้าหลายนั่งรถ ไปซุมื้อซุมื้อ
นี่ท่าหักเขียดหักขาเขียดพี่น้อง
แม่นแล้วมันคือก็เบิ่งจนว่าจนเลิก
คนหลายหลายบ่คือกันนะมีแต่เด็กน้อยวัยรุ่น
เออ
มาเต้นหมอลำข้างหน้า
แต่ว่าผมไปเบิ่งร้านใหญ่บักโตคือมีการหน้าเวทีหยังบ่ปล่อยเขาขึ้นเวทีปานนั้น ซุ่มสูบยาหน้าฮ้านก็ซะจนว่า
อืม
ก็เบิ่งจนแหละเดี๋ยวไปก็บ่สุภาพครับไปเปิดร้านครับ
ครับครับครับขอบคุณมากทักกันมาเล่นนำเฟซ
สวัสดีครับอาทิตย์
ครับครับผมครับผม
แต่ว่าก็หัวหน้าโจก็จนรู้จักกัน
ค่อยคุยกัน
ครับครับผม
เบิดเลย
อืม
พ้อกันทางเฟซล่ะเรา
ครับครับครับ
จื่อหน้าแล้วล่ะ
ค่อยคุยกัน
กำลังรับเราเป็นหมู่ในเฟซเมื่อกี้ เราทักมาแต่โดน
ชื่อว่าไง
บีบีบี
บี
อ๋อเราเฮ็ดไร่องุ่นมาเด้อ
เออก็ยังว่า
บ่ธรรมดาเด้อ
บ่แล้ว
เด็กกินองุ่นฟรีเอานอนก่อน
โอ
น้อนความแบบใด
ย นอนคว่ำ นอนเมบนะ ภาษาไทยเอิ้นนอนเมบภาษาลาวเราเอิ้นนอนคว่ำ
จั่งซี้บ่
<laughs>
อย่าถ่ายเอาพุงข้อยเด้อ
มันบ่สิตัดคลิปบ่
โอ้ร้อนร้อนร้อน
เอาท่านี้คือท่านอนเมบครับพี่น้องครับ
รีสอร์ทนี่บ่ไหวดอกร้อน
เขาเอิ้นนอนเมบเขียด
คือบ่มีพัดลมมา
บ่เสียค่าเช่าให้เด้อ
ตะวัน
รีสอร์ทนี่บ่ทันได้ติดแอร์พี่น้อง
วัน
เอาบ่พัดลมมาบริการแหน่
วัน วันวันเอาพัดลมมาเนี่ย
อิหยัง
พัดลม
ผมก็ไม่ให้หยัง
เปิดบริการ
โอ้ยมันหนาวก็ว่าใช่พัดลมผู้ใดอยากยืมพัดลมเลย
นี่ล่ะ เอาบริการลูกค้า
บริการลูกค้าแหน่
ผู้นี้ว่า 300ค่าพัดลมก็อีก300
นั่น
<laughs>
อาเด็กตา
แต่ว่าอยากไว้ตายนะคะ
พัดลมอยู่ทั้งรถ
เอาไปเข้าบ้านก็ให้มันรวยเลย
มัน ก็ไปเห็นตะรวน
ให้รวยก็มองเล่นบ่ ให้รวยก็มองไปเลย
บอกเอาขึ้นเป็นตลกแน่ คือตาตลกคือปฐม นักขึ้นแม่มันอยู่ค่ะ
โอ้ยนอนเมียบเสยนอนเมียบแก่พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ